โอยเดียว,ยวพอทั้งนอกแต่โู้ยทัางในดันนัะเสื้อด้วยด้วยบีค่าติบกันเลยครับจะไปลงบอสฮาร์ดครับจะเอาของม่วงพ <c oughs> ยายาม<ะ>อ่ะเพราะตอนนี้ความฝันผมคือมีไม่รู้ทําทำไรผมตีมมาท้างนอกดอกของก็ระดอบยากยากเป็นลงดันรอบหนึ่งได้ชิ้นหนึ่งง่ายกว่า <c oughs> ลองเล้ไดอาชีพใหม่ดูวยครับ <c oughs> เพราะไงครก็ก็จะจะเล่นอาชีพใหม่หรือบ้างหรือว่าไม่ได้จะก็การจะเล่นใหม่ครับแต่เห็นบอกเมื่อกี้มีติดเควสอยู่ผมก็เลยกลัวเดี๋ยวไะต,ติดต้องมีอะไรทำอีกก็ผมกลัวว่าเล่นวันเดียวมันจะสามสิบเลยครับแต่พอมาเล่นใหม่ตั้งเดียวก็สามสิบเราเขาเล่นจริงนะอ่ะเพราะมันรู้แล้วไงว่าต้องเล่นยังไงนี่ตัวนี้ผมเออมันไออะไรนะไอที่เก็บการมันดูหวั่นใจไหมครับ ตัวนี้ผมเล่นสองวันนะครับสามสิบเอี่เียคุณมึงจะสามแปดสามเก้า <c oughs> แล้วด้วยวะโอ้ยผมเล่นแต่โค้ดยังไงมันเลยพอรู้แนวเลยแล้วก็ไปลองเติบแล้วไปลองเติมือมาแล้วมานีพี่ตัวที่สามนะครับตัวห้าสิบนะไม่ใช่ครับไม่ใช่โอ้แต่เล่นนะไอเล่นดาบแม่งเชลลเรเวลยักษ์ยากเม่นตีขา มึงไปหาของร่วม40ลอเลยมั้ยไปมั้ยตีแบงป่องเหรอเอออดนวมึงเีแล้วก็เหมือนกันอนะครั้งที่แล้วเราไม่มีพีพทียลนี่ตกดอก500เร้ยังไม่เป็นไรเลยเออไปเร่ <Okay. S 2> หลายบอกหลายก็ต้องไหวไปเลยไอ้สั์รอของของพุกมพุ่ก็ชีพก่อนแม่อย่าพอย้าย <laughs> ไม่ไม่ต้องรีบพาหรอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อสี่สามก็ด้ได,ได้ได้มีดฟรีครับมีดก็ได้ของฟ้าสี่ดาบอุธแต่มันจะแรงเท่ากับของที่เราบอกมอสครับถ้าเทียบกับของสามเจ็ดก็ปีดแรงกว่าครับอุ้ยดาบอีกแล้วล่ะจเก็บไม่ได้หรอต่อมาไ,ไปลาามาทางขวานิดนึงดีกว่าไหมไมเจอ สร้างมาแล้วอีกสามต่างสายต่างสายที่พูดนั่นน่ะต้องเอาแล้วแหละแล้วเป้ไปฆ่าตัวแดงก่อนเฟ้ Nắn nén, nắn nén phải phá phái tu khai đua nó ôm hả? Không đẹp, tu đã tập đeo nó này, sẵn Phải phải tên

โอมยูมี่หน่อยมีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้วสบายเดินย่อฟักิลอ่ะกูเดินย่อฟักคิวเนาะจบจบแต่อีเยียบอลก็โหลไอปทำเป็นเก่งแห่ไม่ไดามาตอนแรกก็ตายมันจริงโทษของใครผู้ของซออีเยียดับไหนแต่อ๋อดับไหนเลยไม่ดับให้อีเยี้ยไม่เอาไม่เอา มันกูไม่ได้อ่ะเป็นไรนังไ่ถูมือวะ